คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลคลิปนี้แอดก็มีแนวทางเสี่ยงโชคงวด สิบหก เมษายน หกสี่ มาฝากท่านผู้ชมครับก็มาจากหลายสำนักครับก็ได้แก่สำนักแม่น้ำหนึ่ง สำนักชุดเต็งโต๊ดของ @NAN แล้วก็สำนักเงินไหลมาสำนักบ่าวอิสานสำนัก @fon แล้วก็สำนักสอเมืองชัยสำนักบนล่างของ @ทร แล้วก็หลายๆสำนักนะครับติดตามชมกันได้นะครับท่านผู้ชมครับใช้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ที่จะถึงนี้นะครับ เราไปดูสำนักแรกกันเลยครับท่านผู้ชม ก็เป็นสำนักเลขมาแรงสองตัวมาหนึ่งตัวงวด สิบหก เมษายน หกสี่ ให้เลขวิ่งสองตัวมาครับได้แก่เลขหก ได้แก่เลขศูนย์ครับสองตัวบอกว่ามาหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมก็จับวางบนลงล่างกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเลขมาแรงครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของบ่าวอิสาน โดดเด่นเลยครับผลงานงวดที่ผ่านมาซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับงวด หนึ่งทับสี่ทับหกสี่ ให้เด่นสิบหน่วยบนนะครับหลักสิบหลักหน่วยข้อมูลบนนะครับหลักหน่วยครับเลขศูนย์ก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับแล้วก็หลักสิบเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่สองเจ็ดศูนย์อีกเช่นกันนะครับขวามือของท่านผู้ชมในกรอบสี่เหลี่ยมครับงวด สิบหกทับสี่ทับหกสี่ เด่นสิบหน่วยบนนะครับซ้ายมือของท่านผู้ชมก็เป็นหลักหน่วยครับ ได้แก่เลขศูนย์เลขสองเลขห้าเลขเจ็ด ตัวแดงๆก็เป็นหลักสิบได้แก่เลขเจ็ดเลขห้าเลขสองเลขศูนย์เช่นกันครับท่านผู้ชมก็จับวางหลักได้เลยนะครับขอบคุณบ่าวอิสานครับ ข้อมูลต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นข้อมูลของสำนัก แอดหนุ่ม งวดที่ผ่านมาให้บนตัวเดียวเลขเจ็ดก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ แม่นมากครับขวามือของท่านผู้ชมครับงวด สิบหกทับสี่ทับสองห้าหกสี่ บนตัวเดียวแอดหนุ่มให้เลขแปดมาครับขอบคุณแอดหนุ่มครับเจ้าของข้อมูลครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของ สไตล์อาจารย์เก้าครับ ก็จะให้เลขชุดสองตัวมาบอกว่ามาสองคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้า งวด สิบหก เมษายน หกสี่ ข้างล่างนะครับได้แก่แปด เก้า แปด ห้า แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สองเก้า สองห้า สองสี่ สองหก สองเจ็ด สามเก้า สามห้า สามสี่ สามหก สามเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดครับ มาส่งคู่ในแถวเดียวกันสไตล์อาจารย์เก้าครับผลงานงวดที่ผ่านมาข้างบนก็โดดเด่นเลยทีเดียวนะครับชุดสองตัวเจ็ดสองแล้วก็ศูนย์สองเข้าแบบโต๊ะที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับขอบคุณข้อมูลสไตล์อาจารย์เก้าครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของแอดสอเมืองชัย สิบหกทับสี่ทับหกสี่ ก็ให้เลขหลักมานะครับหลักสิบได้แก่เลขศูนย์หลักหน่วยได้แก่เลขหกครับชุดสองตัวศูนย์หก แล้วก็เป็นชุดกันศูนย์หก หกศูนย์ หนึ่งหก หกหนึ่งครับท่านผู้ชมก็จับวางบนลงล่างกันได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดสอเมืองชัยครับสำนักต่อมาก็เป็นสำนัก ชุดบนล่างของแอดทอนครับท่านผู้ชมชุดบนล่างของแอดทอนก็จะให้เลขชุดสองตัวมาครับ ได้แก่หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองครับ เลขหกเลขห้าเลขสี่ถูกวางไว้ที่หลักสิบนะครับท่านผู้ชมเลขแปดเลขเก้าเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองถูกวางไว้ที่หลักหน่วยครับสิบห้าชุดบนล่างของแอดทอนครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดทอนครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของแอดนันผลงานโดดเด่นเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับแอดนันซ้ายมือของท่านผู้ชมครับชุดศูนย์ห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าของวันที่หนึ่งเมษายนหกสี่นะครับขวามือของท่านผู้ชมก็งวดสิบหกเมษายนหกสี่ แอดนันให้เลขชุดสองตัวบนศูนย์หนึ่งมาครับแล้วก็ชุดสามตัวสองศูนย์หนึ่งและมีชุดสามตัวอีกนะครับได้แก่เจ็ดสองแปด สามเก้าห้าชุดสองตัวสองแปด สามเก้า เก้าห้าครับและข้อมูลล่างชุดสองตัวห้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หก ศูนย์เก้าครับท่านผู้ชมชุดบนก็จัดวางบนได้ครับข้างล่างก็จัดลงล่างกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดนันครับ เรามาดูสำนักต่อมาครับก็เป็นสำนักของเงินไหลมา ผลงานงวดที่ผ่านมานะครับแปดงวดครับเงินไหลมาพลาดแค่งวดเดียวนะครับสำหรับงวดล่าสุดครับให้เลขศูนย์เลขห้าเลขศูนย์กับเลขห้าก็วิ่งเข้าไปที่ท้ายสองตัวที่ศูนย์ห้าครับ กรอบสี่เหลี่ยมสีแดงครับงวดวันที่สิบหกเมษายนหกสี่เงินไหลมาให้เลขวิ่งเก้าและสี่มาครับท่านผู้ชมก็จับขึ้นบนลงล่างรวมกับเลขของท่านผู้ชมได้เลยนะครับผลงานโดดเด่นมากครับเงินไหลมาขอบคุณเจ้าของข้อมูลเงินไหลมาครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของแอดกีผลงานของแอดกีซ้ายมือของท่านผู้ชมนะครับเลขชุดเจ็ดศูนย์ก็วิ่งเข้าไปที่แบบโต๊ดที่ท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งที่สองเจ็ดศูนย์ครับเรามาดูขวามือของท่านผู้ชมครับงวด สิบหกทับสี่ทับหกสี่ แอดกีก็ให้ล่างชุดเต็มมานะครับ เลขหลักสิบได้แก่เลขเจ็ดเลขหกเลขห้าเลขหลักหน่วยได้แก่เลขสี่เลขศูนย์เลขแปดเลขสองครับรวมชุดได้เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดสอง หกสี่ หกศูนย์ หกแปด หกสอง ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าแปด ห้าสองท่านผู้ชมก็จัดลงได้เลยนะครับก็เป็นข้อมูลล่างของแอดกีครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดกีครับสำนักต่อมาครับท่านผู้ชม แอดเจอข้อมูลก็รีบนำมาฝากท่านผู้ชมเลยนะครับงวด สิบหก เมษายน หกสี่ สามตัวบนทุกหลัก ติดเลขดับ เจ็ดสามสองครับเป็นเลขดับนะครับหลักหน่วยสามตัวบนติดดับเลขหกครับ สรุปตัวเน้นตัวรองตัวกัน เน้นหนักสามหางเป็นชุดสามตัวครับหกแปดสี่ สี่แปดหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่งชุดสามตัวตัวกันพลาดเก้าสองห้า แปดห้าเก้า เจ็ดหนึ่งสอง เก้าหนึ่งสอง แปดหนึ่งหก หกเก้าห้า เก้าห้าห้า เก้าแปดแปด หกแปดห้า สี่หนึ่งห้า สองเก้าห้า เก้าแปดห้า สี่เก้าแปด ห้าหกสอง เก้าแปดสองล่างติดดับเลขเจ็ดสามสองนะครับเหลือตัวเน้นสี่หางได้แก่ชุดหกหนึ่ง หกแปด หกเก้า หกหก รูดที่เลขหกครับท่านผู้ชมก็ชอบชุดไหนก็จัดกันได้เลยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับ สำนักต่อมาก็เป็นสำนักของแอดฝน ฟันธงไม่สนดับให้ข้อมูลล่างมาเลขชุดสองตัวหกศูนย์ เจ็ดหก หกหก สี่ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง หกสี่ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดฝนครับให้ข้อมูลล่างมาครับ สำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักของแอด @NAN ครับชุดเต็งโต๊ดสิบแปดชุด สิบหกทับสี่ทับหกสี่ ก็ให้เลขชุดสามตัวแล้วก็สองตัวมาครับชุดสามตัวศูนย์หกสอง ศูนย์หกสาม ศูนย์หกสี่ ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสี่ ศูนย์แปดสอง ศูนย์แปดสาม ศูนย์แปดสี่ หนึ่งหกสอง หนึ่งหกสาม หนึ่งหกสี่ หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ หนึ่งแปดสอง หนึ่งแปดสาม หนึ่งแปดสี่ ส่วนคู่โต๊ดชุดสองตัวหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสาม ครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอด @NAN ครับชุดเต็งโต๊ดสิบแปดชุดนะครับตัดเหลือแค่สิบสองชุดได้เลยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลครับเรามาดูสำนักต่อมาครับท่านผู้ชมก็เป็นสำนักแอด แม่น้ำหนึ่งครับถูกหกงวดติด งวดนี้ก็ให้มาเลขชุดสามตัวเจ็ดหนึ่ง หก สองศูนย์แปด ครับเลขปิงปองสมายเจ็ดหนึ่งหกนะครับแล้วก็เลขแม่น้ำหนึ่งที่เขียนมาข้างหลังนั่นนะครับก็เป็นสองศูนย์แปดครับขอบคุณที่มาจากแม่น้ำหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากเพจ เลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลากห้าภาคครับแล้วก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกๆสำนักนะครับที่มอบเลขเด็ดเลขสวยมาฝากท่านผู้ชมในงวด สิบหก เมษายน หกสี่ นี้เราจะได้มีโชคมีชัยร่วมกันนะครับและแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมโชคดีมีชัยในวันที่ สิบหก เมษายน หกสี่ ทุกๆท่านทุกๆคนรักทุกท่านครับขอบคุณครับ